สวัสดีนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็อาจจะมาแจกเอฟเฟกต์เพิ่มเติมกันนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถ โหลดไปใช้งานกันได้เลยนะซึ่งผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปเลยนะเพื่อนๆผมนี่นะซึ่งวันนี้ก็อาจจะประกอบไปด้วยนี่นะ เอ เอ็ม ที Leveling นะครับเพื่อนๆผมตัวนี้นะครับตัวต่อมานะก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะ เอ เอ็ม ที Max Warm นะเพื่อนๆผม แล้วก็จะตามมาด้วย Multi Max นะเพื่อนๆตัวนี้นะครับตัวต่อมาก็จะเป็นเจ้า ดี เอส เค Texin นะครับผมนี่นะ ตัวต่อมาจะเป็น ดี เอส เค Thor นะครับผมแล้วก็ตามมาด้วย ดี เอส เค World Sing Z นะครับ ตัวต่อมาจะเป็น ดี เอส เค Triple X นะครับเพื่อนๆครับตัวนี้นะครับแล้วก็จะเป็นเจ้า Auditor Pro นะครับผมนี่นะ เพื่อนๆก็สามารถเลือกนำไปใช้งานกันได้เลยนะครับผม นี่นะก็จะมี ตอนนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งน่าใช้จะเป็นเขตนะครับเพื่อนๆผมนี้นะ แล้วจะมีเจ้า Broadcast Processor นะเพื่อนๆ ตัวต่อมาจะเป็น Ferox นะครับผมนี่นะ เพื่อนๆก็นี่นะ ทำการนะครับเมื่อโหลดมาเรียบร้อยแล้วทำการคลิกขวาเลือกเป็น Extract to มาเลยนะเพื่อนๆผมนี่นะทั้งสามปลั๊กอินเลยนะนี่นะ จากนั้นนะครับเมื่อเราได้เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆครับนี่นะจะประกอบไป ตัวนี้เป็น ดี เอส เค สี่ ปลั๊กอินเลยนะเพื่อนๆผมแล้วก็จะเป็น เจ บี ยี่สิบเอ็ด ตัวนี้ก็เป็นห้าเลยนะเพื่อนๆผมก็สามารถ ก๊อปไฟล์ไปวางได้เลยนะผมผมจะเปิดหน้าต่างอีกหนึ่งหน้าต่างขึ้นมานะครับผมนี่นะ เพื่อนๆก็เข้าไปที่ ไอ ซี Program Files เอ็กซ์ แปดสิบหกนะไปตรง Reaper เหมือนเดิมนะผมนี่นะ จากนั้นก็นี่นะทำการคลิกตรงนี้นะครับ สองตัวนี้แล้วก็คลิกขวาเลือก cut มาเลยนะเพื่อนๆนะผมนี่นะแล้วก็มาคลิกขวาตรงนี้นะครับเลือก paste วางไปเลยนะครับผม ที่คือหมายถูกก่อนนะแล้วกด continue ไปเลยนะครับผมนี่นะ โอเคเรียบร้อยแล้วตัวต่อมานะตัวนี้เป็น เอ เอ็ม ที ตัวนี้เพื่อนๆก็ ดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไปนะผมนี่นะก็ดับเบิลคลิกซ้ายไปอีกครั้งหนึ่งนะครับทำการติดตั้งไปเลยนะครับดับเบิลคลิกซ้ายตรง Setup ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ เมื่อมีหน้าต่างเด้งขึ้นมากดปุ่ม yes ไปเลยนะผม เสียงดังไปนิดนึงนะผมนี่นะ จากนั้นนะก็ กดปุ่ม next ไปนะเพื่อนๆผมนี้นะ ตรงนี้เพื่อนๆกดปุ่ม browse ไปเลยนะเพื่อนๆดูนะ ก็ดูตามเมาส์ไปเลยกดได้ C นะเพื่อนๆผมเนี้ยดับเบิลคลิกซ้ายไปนะไปตรง Program Files เอ็กซ์ แปดสิบหกนะเพื่อนๆแล้วก็เลือกมาตรงนี้นะครับ ลากมาตรง Reaper นะเพื่อนๆผมนะ นี่นะ Reaper แล้วก็ วี ที ไปเลยนะเพื่อนๆผมนี่นะจากนั้นกดปุ่มโอเคไปเลยนะตัวต่อมาเหมือนกันนะเพื่อนผมเนี่ยตรง วี ที นะก็กด browse นะครับผม ก็เลือกไปที่ Reaper เหมือนกันนะครับผม ใช้ลูกล้อที่เมาส์ก็ได้นะเพื่อนเอานะเพื่อนๆนี่นะ ก็ไปตรง Reaper นี่นะครับไปตรง วี ที นะครับ แล้วก็ปุ่มโอเคไปนะครับตัวที่สามเหมือนกันนะกดปุ่ม browse ไปนะครับเพื่อน ก็เหมือนเดิมนะก็ ลากลูกล้อที่เมาส์มามาตรง Reaper นะเพื่อนๆนี่นะ ก็ไปตรง วี เอส ที นะ วี เอส ที นี้แล้วกดปุ่มโอเคไปเลยนะครับจากนั้นกดปุ่ม next ไปเลยนะเพื่อนๆครับผม ตรงนี้ ตรงนี้ปล่อยไปนะเพื่อนๆผม กดโอเคไปตรงนี้กดปุ่ม next ไปเลยนะผมนี่นะ จากนั้นก็ install ไปเลยนะครับผมนี่นะ แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะผม ซึ่งการติดตั้งก็ไม่ยากอะไรนะครับเมื่อเสร็จแล้วกดปุ่ม finish ไปเลยนะครับผมนี่นะ จากนั้นเราก็จะทำการเปิดหน้าต่างขึ้นมานะเพื่อนๆเปิด Reaper มาเลยนะผมนี่นะ ก็ ไปกดปุ่ม Option นะ Preference เหมือนเดิมนะครับ วี เอส ที แล้วกด Edit นะครับกดปุ่ม Add นะเลือกได้ C Program File เป็นบวก Reaper วี เอส ที นะเพื่อนๆแล้วกดปุ่ม Rescan ไปเลยนะ ก็ Apply แล้วก็โอเคไปนะผม ก็สร้าง track ขึ้นมาหนึ่ง track นะครับผมนี่นะ อาจจะสอนไวไปบ้างยังไงต้องขออภัยด้วยนะผมนี่นะ โอเคนะเสร็จแล้วก็ปุ่ม เอฟ เอ็กซ์ เหมือนเดิมนะผม อ่าทีนี้นะไปตรง New นะเพื่อนๆผมนี่นะอ่าตัวแรกเป็น เอ็ม ที Amp Leveling นะเพื่อนๆนี่นะก็เลือกแล้วกดปุ่ม Add ไปเลยนะผมก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆนี่สามารถปรับคลิกซ้ายคลิกขวาได้หมดนะเพื่อนๆ ก็นำไปปรับใช้งานกันดูนะเพื่อนๆผมนี่นะเปิดปิดได้นะผม ดูตัวต่อมาเลยนะเป็น เอ็ม ที Max Warm ตัวนี้นะเพื่อนๆครับ คลิกเลือกแล้วกดปุ่ม Add เข้ามาเลยนะผมนี่จะมีหน้าตาประมาณนี้นะผมนี่นะหน้าตาสะสวยเลยนะเพื่อนๆนะผมดูนะ เมื่อเราเปิดโปรแกรมคาราโอเกะเราก็สามารถเลือกปรับค่าต่างๆได้นะ ดูตัวต่อไปเลยนะเป็น เอ็ม ที Multimax นะครับผม กดปุ่ม Add เข้ามาเลยนะผมนี่นะก็จะเป็นตัวนี้นะ Multimax นะเพื่อนๆสามารถคลิกซ้ายค้างตรงปุ่มแล้วก็ลากปรับได้นะเพื่อนๆนี่นะ ลากลูกล้อนะครับ คลิกซ้ายค้างที่เมาส์นะเพื่อนๆก็ลากกดดูนะนี่นะ โอเคนะนี่นะปรับได้หมดทุกปุ่มนะเพื่อนๆเดี๋ยวดูตัวต่อไปเลยนะครับ ตัวต่อมาเป็น ตัวนี้เป็น Auditor นะเพื่อนๆนะผมเลือกแล้วกดปุ่ม Add นะครับนี่นะ เราก็สามารถปรับค่าต่างๆได้นะเพื่อนๆเปิดเปิดปิดได้หมดนะผม ก็จะมีอ่า ลองเลือกปรับใช้งานดูนะครับเพื่อนๆตัวต่อมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Barricade ตัวนี้นะเพื่อนๆครับ ซึ่งก็สามารถปรับค่าต่างๆได้นะเพื่อนๆนี่นะ โอเคนะดูตัวต่อไปเลยนะผมตัวนี้ก็เป็น Broadcast นะครับผม นี่นะ Broadcast ก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถนำไปปรับใช้งานกันได้นะฮะ เนี่ยคลิกซ้ายค้างแล้วก็เลือกปรับเอานะครับผม ตัวต่อมาก็จะเป็นเจ้า Ferox นะครับ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะเรียบง่ายนะเพื่อนๆครับผม มี preset ต่างๆเราเลือกปรับได้นะปรับ Echo Echo ได้นะครับ เดี๋ยวดูตัวต่อไปเลยนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นเจ้า ตอนนี้หรือเปล่าไปที่โค้ดไปที่โค้ดโปรหรือเปล่าดูครับเพื่อนๆนี่นะผมก็ อาจจะประมาณนี้นะเพื่อนๆลองไปปรับนำไป ใช้งานกันดูนะครับ นะ โอเคนะครับอาจจะดูตัวต่อไปเลยนะเพื่อนๆก็จะเป็นเจ้า ดี เค นะครับ ดี เค Text Synth Pro นะครับผมนี่นะ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับผมนี่นะ สามารถเลือกปรับต่างๆได้นะ ก็ อาจจะมีพวก ปรับค่าออแกนปรับค่าต่างๆได้หมดนะนี่นะ โอเคเดี๋ยวดูตัวต่อไปเลยนะเพื่อนๆนะผม ตัวนี้จะเป็นทอนะครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะเพื่อนๆตระกูล ดี เค จะมีหน้าตาคล้ายๆกันนะผม ซึ่งมีอีกหลายตัวนะผมตัวต่อมาก็จะเป็นเจ้า World Synth Z ตรงนี้นะเพื่อนๆนี่นะ อ่าก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูตัวต่อไปเลยนะครับผม ตัวนี้จะเป็น อ่า Triple X นะครับเพื่อนๆครับผมตัวสุดท้ายแล้วนะครับ นี่นะผมก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะเพื่อนสามารถนำไป ปรับค่าต่างๆได้นะคลิกซ้ายได้นะครับคลิกซ้ายที่ปุ่มนะครับผมแล้วก็เลือกปรับ ค่าต่างๆได้หมดนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ผมก็จะมาแจกปลั๊กอินประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปพบกันใหม่ อี พี หน้าเลยนะครับ